And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีวันพุธนะครับผมพรุ่งนี้วันพฤหัสบดีปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ครับและแน่นอนครับวันพฤหัสบดีก็จะมีพวกอีเวนต์ใหม่มามีแพ็คใหม่มานะครับแต่พิเศษนิดนึงสำหรับพฤหัสบดีพรุ่งนี้เนี่ยมันจะถึงคิวหมดเวลาของแพ็คแพ็คหนึ่งก็คือแพ็คดราก้อนบอลนะครับเนี่ยกดเข้าไปดูนะครับแพ็คดราก้อนบอลจะมี Player of the Month ของ J League นะครับแล้วก็ King of the Continent นะครับที่มีคิมมิกลูกากูอะไรเงี้ยก็หมดเวลาเหมือนกันนะครับผมก็พรุ่งนี้จะมีแพ็คใหม่มานะครับจริงๆแพ็คอื่นก็น่าลุ้นน่าลองเหมือนกันนะแพ็คโชว์ไทม์พี่โดก็จะหมดเหมือนกันใช่ปะแล้วการ์ดเขียวเนี่ยจะวนมาอีกหรือเปล่านะครับจะเป็นแพ็ควนมาอีกรอบไหมนะฮะแพ็คเขียวเก่าเนาะอันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อนะครับผมคงจะรู้กันทีเดียววันพรุ่งนี้นะฮะว่าจะมีแพ็คอะไรมาบ้างนะครับพรุ่งนี้สายๆเที่ยงๆก็น่าจะทราบกันนะครับส่วนอีเวนต์กิจกรรมอื่นๆก็เช่นกันครับสำหรับคลิปนี้วันนี้นะครับผมขอพูดถึงแพ็คดราก้อนบอลก่อนนะครับแพ็คดราก้อนบอลเนี่ยตอนเนี้ยมันเข้าสู่ช่วงย้ายทีมนะครับมีนักเตะย้ายทีมเยอะแล้วก็กำลังจะใกล้เปิดฤดูกาลแล้วถูกไหมคู่เปิดสนามเนี่ยจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับฟูลแลมนะครับถ้าเป็นพรีเมียร์ลีกนะฮะในวันที่ สิบหก สิงหาคมนะครับก็อีกสัปดาห์กว่าๆแล้วนะครับผมแต่ในระหว่างเนี้ยตลาดนักเตะมันก็ยังเปิดอยู่นะครับคือถ้าเอาจากปีที่ผ่านๆมานะถ้าเป็นแพ็คดราก้อนบอลช่วงนี้นะฮะมันก็จะมีแพ็คแพ็คหนึ่งนะครับผมที่เป็น New Transfer นะครับก็คือแพ็คนักเตะย้ายทีมนั่นเองนะครับคลิปนี้เราจะมาจับตานะครับแพ็คนักเตะย้ายทีมมีนักเตะคนไหนบ้างนะครับที่มันมีการย้ายทีมแบบ Official แล้วนะครับผมในช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้วมีโอกาสที่จะมาอยู่ในแพ็คดราก้อนบอลแพ็คนี้นะครับผมไปไล่ดูกันครับจนถึงตอนนี้นะก็มีนักเตะที่ย้ายทีมอย่างเป็นทางการแล้วเยอะอยู่นะครับผมทั้งย้ายฟรีย้ายแบบมีค่าตัวนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองเลือกกันดูนะครับเฉพาะตัวที่น่าสนใจแล้วก็ตัวที่เป็นที่รู้จักกันทั้งในชีวิตจริงแล้วก็ในเกมนะครับที่มีร่างดีๆที่ผ่านมานะครับมาลองไล่ดูกันนะครับตัวแรกผมขอคนนี้ครับปาสคาลกอสนะครับย้ายจากไบรตันนะครับไปอยู่ดอร์ทมุนด์นะฮะตรงนี้ตัวนี้ไม่น่าจะมีแน่นอนนะครับเพราะว่าสโมสรปลายทางที่ย้ายไปคือดอร์ทมุนด์ดอร์ทมุนด์ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับผมในเกมนะฮะก็จะมีร่างไบรตันอยู่ หนึ่ง สอง สาม ร่างที่เป็นการ์ดพิเศษนะครับถ้าเป็นนักเตะพรีเมียร์ลีกถึงแม้ว่าจะเป็นทีมกลางๆเนี่ยเราก็อาจจะคุ้นชื่อกันดีนะครับคนนี้ก็น่าสนใจนะครับอิสมาลาซาครับปีกขวานะครับย้ายจากมักเซยนะครับกับพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเป็นคริสตัลพาเลซนะครับอิสมาลาซาเคยอยู่วัตฟอร์ดนะครับในเกมก็จะมีการ์ดมักเซยอยู่หนึ่งการ์ดนะครับเก็บการ์ดไฮไลท์นะครับผมเออก็ตัวนี้ถามว่ามีโอกาสมาอยู่ในแพ็คดราก้อนบอลย้ายทีมหรือเปล่ามีโอกาสนะครับเพราะว่าถ้าเป็นทีมในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมีมีโอกาสอยู่สูงอยู่แล้วนะครับขึ้นขึ้นอยู่กับพี่โคจะเลือกมาหรือเปล่านะครับอิสมาลาซาครับอดีตศูนย์หน้าของปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับย้ายทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับอดีตเทพใน PES สอง พันสิบเก้า สองพันสิบแปด <laughs> ปีแอร์เอมริกโอบามายยังครับผมโอบามายยังย้ายจากโอลิมปิกมาร์เซยนะครับผมไปเล่นในลีกซาอุดิอาระเบียนะฮะก็คืออัลคาดิซิยานะครับด้วยค่าตัว เก้า ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับถามว่าไปลีกซาอุแล้วจะมีโอกาสอยู่ในการ์ดแพ็คดราก้อนบอลพรุ่งนี้หรือเปล่านะครับยากยากนะแต่ถามว่ามีไหมพอมีพอมีหน่อยนึงโอบามายยังในเกมเนี้ยก็จะมีการ์ดมักเซยอยู่หลายการ์ดเนี่ยนะครับผมรวมถึงการ์ดเชลซีที่เป็นการ์ดไฮไลท์อยู่นะบางคนยังเก็บไว้อยู่นะครับผมอาร์เซนอลยังเก็บไว้อยู่ไหมไม่มีเนาะอาร์เซนอลเนาะอีกหนึ่งคนที่เป็นจอมพเนจรเหมือนกันนะครับย้ายทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอัลบาโดโมราต้าเจ้าเวหาย้ายจากแอตเลติโกมาดริดนะครับไป เอ ซี มิลานด้วยค่าตัว สิบสาม ล้านยูโรนะครับผมว่าตัวเนี้ยเป็นตัวเต็งเลยนะเพราะอะไรครับมิลานเป็น partner ด้วยนะครับแล้วโมราต้าเนี่ยก็มีการ์ดออกมาบ่อยอยู่เหมือนกันนะฮะในเกมเนี่ยถ้าเป็นการ์ดพิเศษนะครับผมขนาด Showtime ยังมีนะการ์ดไฮไลท์การ์ดเขียวการ์ดที่อยู่ในแพ็คทีมชาติสเปนนะครับการ์ดบอลโลกการ์ดทีมชาติมีเยอะนะครับนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวเต็งนะที่อยู่ในแพ็คของการย้ายทีมนะครับอัลบาโรโมราต้านะครับผมร่าง เอ ซี มิลานนะฮะศูนย์หน้าทีมชาติโมร็อกโกนะครับสร้างชื่อตอนฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะครับยูซุฟเอนเนสลีนะครับก็ย้ายจากเซบีย่านะครับผมไปเฟเนเบเช่นะครับด้วยค่าตัว สิบเก้าจุดห้า ล้านยูโรนะครับยูซุฟเอนเนสลีนะครับก็เป็นกองหน้าที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับร่างบอลโลกเนี่ยนะเป็นกองหน้าที่ลูกกลางอากาศดีนะครับผมนี่ก็มีร่างทีมชาตินะครับร่างเซบีย่าก็มีนะครับอีกหนึ่งนักเตะใหม่พรีเมียร์ลีกนะครับผมเจคโอไบอันครับโอไบอันย้ายจากลียงนะครับผมจากลีกเอิงมาสู่เอเวอร์ตันนะครับ สิบเก้าจุดห้า ล้านยูโรนะฮะตำแหน่งที่เล่นก็จะเป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับยังไม่มีการ์ดพิเศษเลยนะครับผมตอนอยู่ลียงเนี่ยก็มีแค่การ์ด standard การ์ดเดียวนะครับแต่ค่าพลังก็อาจจะอยู่ในเกรดสี่ดาวนะถ้ามาเป็นการ์ดย้ายทีมในแพ็คดราก้อนบอลนะครับผมเซนเตอร์แบ็กตัวใหม่ของเอเวอร์ตันนะครับดูเชลซีกันบ้างนะครับได้ผู้รักษาประตูคนใหม่เพิ่มเติมนะครับฟิลิปยอร์เกนเซนนะครับผมยอร์เกนเซนย้ายมาจากบียาร์เรอัลสู่เชลซีนะครับผม ยี่สิบสี่จุดห้า ล้านยูโรนี่ก่อนหน้านี้เล่นในสเปนยาวๆในลาลิก้ายาวๆเลยนะครับผมตอนมาพรีเมียร์ลีกครั้งแรกเลยเลยเนี่ยในเกมเคยมีการ์ดเขียวมาหนึ่งครั้งนะครับผมเป็นการ์ดบียาร์เรอัลนะครับใครเป็นแฟนไหนก็อยากให้นักเตะของตัวเองมาถูกปะฟิลิปยอร์เกนเซนครับเอาดูแมนซิตี้กันบ้างนี่เราต้องเน้นพรีเมียร์ลีกหน่อยนะครับผมซาวินโญ่ครับย้ายมาเชลซีเอ้ยแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับโดยค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านยูโรนะครับย้ายจากลีกเอิงจากสโมสรทัวร์นะฮะตำแหน่งที่เล่นก็จะเป็นปีกขวานะครับเป็นนักเตะแซมบ้านะครับแต่ดูในเกมแล้วเหมือนผมหาไม่เจอนะเหมือนจะไม่เคยมีการ์ดมาก่อนนะครับผมเพราะว่าเขาไปเล่นให้กับจิโรน่ามายืมตัวไปจากทัวร์นะครับผมไปดูฝั่งซีรีอากันบ้างครับมาติอัสโซเลครับผมย้ายจากยูเวนตุสนะครับผมสู่โรม่านะครับอย่าลืมว่าตอนนี้โรม่าไม่มีลิขสิทธิ์แล้วนะครับเพิ่งจะสิ้นสุด partner ไปเมื่อไม่กี่เดือนก่อนนี้เองนะครับโรม่าแต่ก็ยังมีโลโก้ซีรีอาคือมันก็ยังสามารถทำการ์ดได้อยู่ถึงแม้ว่าจะไม่มีโลโก้โรม่าก็ตามนะครับก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกัน ยี่สิบ ห้าจุดหก ล้านยูโรนะครับตำแหน่งที่เล่นก็จะเป็นปีกขวานะครับในเกมเนี่ยเคยมีการ์ดการ์ดไฮไลท์อยู่หนึ่งการ์ดนะครับแต่เกรดค่าพลังก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตากันเท่าไหร่นะครับอืมก็อย่างที่บอกไปเดี๋ยวพี่โคแกคงทำมาแบบคะๆกันนะครับนักเตะที่ค่าพลังสเกลต่ำกลางสูงเนี่ยต้องปนๆกันมาในแพ็คนะคงไม่ได้เอาแบบแบบว่านักเตะเก่งๆมาอยู่ในแพ็คอยู่แล้วโดยเฉพาะแพ็คดราก้อนบอลนะครับแต่ตัวหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลายคนอยากให้มานะฮะโดยเฉพาะเด็กผีถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะย้ายออกอย่างเป็นทางการจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนะครับน้องไม้เขียวเมสันกรีนวูดครับผมย้ายจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับไปโอลิมปิกมาร์เซยนะครับผมค่าตัว ยี่สิบหก ล้านยูโรเป็นทางการแล้วนะครับผมในเกมนะครับมันจะมีการ์ด standard ที่บางคนอาจจะซื้อเก็บไว้นะคือมันมีตอนที่เขามีข่าวติดคดีใช่ป่ะแล้วก็จะถูกถอดออกจากเกมไปถูกป่ะแล้วก็จะมีช่วงหนึ่งที่เออเหมือนยกเลิกการฟ้องอะไรสักอย่างเนี่ยก็มีการ์ด standard กลับเข้ามาบางคนก็ไปซื้อเก็บไว้บาง ไอ ดี ผมซื้อเก็บไว้นะเมสันกรีนวูดนะฮะการ์ด standard นะครับก็ถ้าเกิดกรีนวูดมาเนี่ยพรุ่งนี้เนี่ยถ้าเป็นการ์ดดราก้อนบอลนะฮะถึงแม้ว่าจะเป็นร่างหมักเซยก็ตามนะครับผมแต่ผมเชื่อว่าอยู่ในความสนใจคืออาจจะเป็นพระเอกของแพ็คนี้เลยก็ได้นะครับโดยเฉพาะเด็กผีนะคือทำ full team แมนยูก็อยากซื้อเก็บมาถึงแม้ว่าจะเป็นโลโก้สโมสรของหมักเซยก็ตามผมก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะครับผมโดยเฉพาะ ไอ ดี เกลือแมนยูผมก็น่าจะเก็บเมสันกรีนวูดไว้เหมือนกันนะครับผมมีการ์ดไอ้นี่ด้วยนะการ์ดฟอยล์ด้วยนะกรีนวูดอ่ะขอบอกเมื่อกี้นี้ปาสคาลคอสไปดอร์ทมุนด์ใช่ปะส่วนตัวนี้ครับนิคลัสฟูครุกนะครับย้ายจากดอร์ทมุนด์มาพรีเมียร์ลีกฮะมาเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับผมค่าตัว ยี่สิบเจ็ด ล้านยูโรนะครับตำแหน่งที่เล่นจะเป็นกองหน้านะครับซึ่งในเกมเนี่ยก็จะมีเอ่อการ์ดทีมชาติเยอรมนีอยู่นะครับผมที่อยู่ในแพ็คทีมชาติใช่ปะก็จะมีอยู่หนึ่งร่างนะครับผมเวสต์แฮมปิดอีกหนึ่งดีลนะครับถ้าผมออกเสียงชื่อผิดขออภัยนะครับผมคายเซนซิโอซัมเมอร์วิลนะก็ย้ายจากลีดยูไนเต็ดนะครับผมมาเอ่อจากลีกแชมเปี้ยนชิพนะครับอัพระดับมาสู่พรีเมียร์ลีกอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ ยี่สิบเก้าจุดสาม ล้านยูโรนะครับตำแหน่งที่เล่นก็จะเป็นปีกซ้ายนะครับในเกมก็จะมีแค่การ์ด standard การ์ดเดียวนะครับแชมเปี้ยนชิพก็ยังมีนักเตะอยู่ในเกมนะอีกหนึ่งดีลของ อาร์ เอส โรม่านะครับผมอาร์เตมโดฟวิกนะครับผมย้ายจากจิโนเอ่อจิโรนามานะครับผมเอ่อ สามสิบจุดห้า ล้านยูโรแต่ก็อย่างที่บอกไปโรม่าตอนนี้ไม่มีโลโก้ลิขสิทธิ์แล้วแต่ก็ยังสามารถมีการ์ดดราก้อนบอลได้อยู่ในเกมก็มีหลายร่างอยู่เหมือนกันนะครับมีทั้งการ์ดเขียวการ์ดไฮไลท์นะครับอืมร่างสโมสรเก่านะครับผมอีกหนึ่งนักเตะที่แฟนๆปืนใหญ่แอบเสียดายอยู่นะครับเอมิลสมิธโลครับย้ายจากอาร์เซนอลนะครับผมไปฟูลแลมค่าตัว สามสิบเอ็ดจุดแปด ล้านยูโรนะครับสมิธโลเนี่ยมีการ์ดอาร์เซนอลเยอะมากนะครับดูดิโดยเฉพาะการ์ดที่อยู่เป็นแพ็ค full team อาร์เซนอลนะครับแล้วก็อันนี้เป็น The Championship Volume วันอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมแต่ก็หายไปพักหนึ่งเลยนะไม่มีการ์ดเขียวมาก่อนนะครับสมิธโลต่อจากนี้ไปการ์ดอาร์เซนอลที่เป็นโลโก้อาร์เซนอลก็จะเป็นอนุสรณ์แห่งความทรงจำแล้วนะครับเจ้าหนูสมิธโลหนึ่งในนักเตะที่มี skill พิเศษอย่าง Bullet Header นะครับที่อยู่ในแพ็คล่าสุดนี้ก็จะมีอเล็กซานเดอร์ซอลอตนะครับผมแต่ว่าแพ็คล่าสุดนี้ก็จะหมดเวลาแล้วนะแพ็คที่มีโรนัลโดนะอเล็กซานเดอร์ซอลอตนะครับก็ย้ายจากบียาร์เรอัลนะครับผมไปแอตเลติโกมาดริดครับ สาม สิบสอง ล้านยูโรนะครับในเกมมีการ์ดเยอะอยู่นะครับมีทั้งการ์ดเขียวการ์ดไฮไลท์และล่าสุดอย่างที่บอกไปนะครับผม Bullet Header นะฮะการ์ด Showtime นะครับโรแบงเลอร์นอมองนะครับถ้าออกเสียงผิดขออภัยนะเป็นนักเตะสัญชาติสเปนนะคือแต่ว่าชื่อเนี่ยมันออกแนวฝรั่งเศสหน่อยนะครับเพราะว่าเกิดที่ฝรั่งเศสนะย้ายจากเรอัลโซเซดัดนะครับผมไปแอตเลติโกมาดริดอีกหนึ่งคนนะครับผม สามสิบสี่จุดห้า ล้านยูโรแต่ในเกมก็มีการ์ดไฮไลท์อยู่นะครับอันนี้เป็นแพ็คดราก้อนบอลเมื่อก่อนนี้เนาะตำแหน่งคือเซนเตอร์นะแต่ Destroyer นะครับร่างเก่านะครับเมื่อกี้เนี่ยอาร์เซนอลย้ายออกใช่ป่ะสมิธโลนะครับนี่อาร์เซนอลย้ายเข้านะครับริคาโดกาลาฟิโอลี่นะครับผมนักเตะอิตาลีนะครับย้ายจากโบลองญ่านะครับผมมาสู่ปืนใหญ่อาร์เซนอลด้วยค่าตัวถึง สี่สิบห้า ล้านยูโรเลยนะตำแหน่งคือเซนเตอร์แบ็กนะครับสูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะครับซึ่งถ้าไปในเกมส่วนสูงนี้ก็น่าสนใจเลยนะเซนเตอร์แบ็กในเกมนี้เคยมีการ์ดเขียวด้วยนะแล้วก็โอ้โหร่างแบ็กซ้ายนะครับผมจะไล่ตามราคาค่าตัวนะฮะจากน้อยไปมากนะครับ <laughs> นี่เฮนดริกครับเจ้าหนูมหัศจรรย์นะครับย้ายจากพามาลัสนะครับผมในลีกบราซิลนะฮะนี่เด็กปั้นเลยนะหลายคนจับตามองมานานแล้วนะครับผมเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการเป็นนักเตะอาชีพกับสโมสรเรอัลมาดริดนะครับผมค่าตัวถึง สี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านยูโรเลยนะครับโอ้ตัวนี้น่าจับตามองมากนะถ้าถ้าตัวนี้มาในแพ็คนี่คือเป็นพระเอกของแพ็คได้เลยนะครับคือในเกมยังไม่มีนะในเกมกัสตรงแดง standard อะไรยังไม่มีอันนี้คนละคนกันนะครับ <laughs> นี่คนละคนนะแต่พี่โคจะเอาตัวที่ขายของได้เนี่ยมาอยู่ในแพ็คฟรีแบบนี้หรือเปล่าอันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับเอามาดูโอนาน่าครับกองกลางตัวรับนะครับผมย้ายจากเอเวอร์ตันไปแอสตันวิลล่านะครับ ห้าสิบเก้าจุดสามห้า ล้านยูโรเลยนะคือถ้าเวลาค้นหาในแอปมาครับมันมันชื่อเดียวกันกับอังเดโอนาน่านะ <laughs> มันจะสับสนนิดนึงอังเดโอนาน่ากับอามาดูโอนาน่านะครับคนละคนกันนะฮะเวลาค้นหาด้วยชื่อมันจะออกมาหมดเลยนะครับก็มีการ์ดเอเวอร์ตันอยู่นะครับที่เป็นการ์ดไฮไลท์นะครับผมขยับไปที่ลีกเอิงกันบ้างนะครับเจ้าเนเวสครับมิดฟิลด์ตัวรับนะครับย้ายจากเบนฟิก้าไปสู่ปารีสแซงต์แชร์แมงค่าตัว ห้าสิบเก้าจุดเก้าสอง ล้านยูโรนะตัวนี้ก็มีโอกาสเหมือนกันเพราะว่าถ้าเป็นลีกเอิงเนี่ยเมื่อเมื่อสักครู่เราสังเกตว่ามีแต่ตัวย้ายออกนะครับอันนี้ตัวย้ายเข้านะครับผมแล้วเวลาพี่โคทำมามาเนี่ยคงเกลี่ยแบบเกลี่ยนักเตะเกียร์ลีกเกียร์ตำแหน่งนะครับเกียร์ค่าพลังด้วยนะครับผมเจ้าเนเวสก็น่าจะเป็นตัวเต็งนะครับที่จะมาอยู่ในแพ็คย้ายทีมเหมือนกันนะครับในเกมนี้ก็มีการ์ดเขียวอยู่สองครั้งนะครับแล้วก็การ์ดไฮไลท์นะฮะหนึ่งครั้งนะครับผมนี่เป็นตัวสร้างสรรค์เกมตอนลึกนะครับเมื่อกี้แอสตันวิลล่าย้ายเข้าใช่ปะอันนี้แอสตันวิลล่าย้ายออกนะครับมุซาเดียบี้นะฮะไปอัลฮิติฮัดนะครับไปลีกซาอุนะฮะหกสิบล้านยูโรเลยนะในเกมก็จะมีหลายการ์ดอยู่นะตั้งแต่นู่นนะฮะการ์ดเก่าเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยบางคนยังเก็บไว้อยู่นะครับแอสตันวิลล่าแล้วก็เนี่ยการ์ดที่อยู่ในแพ็คของ Match Pass นะผมก็ปลดล็อกมาเนี่ยอืมน่าเสียดายเหมือนกันนะครับผมแต่ใครที่ยังมีการ์ดเก่าอยู่นะก็ยังสามารถเอาไปเล่นอีเวนท์ที่เป็นอีเวนต์พรีเมียร์ลีกได้อยู่นะมาดูผีแดงกันหน่อยนะครับ <laughs> โจชัวเซิร์กเซ่นะครับผมนี่ย้ายมาจากโบลองญ่านะครับผม สี่ สิบสองจุดห้า ล้านยูโรนะครับนี่ตำแหน่งที่เล่นก็จะเป็นกองหน้านะฮะกองหน้าตัวเป้านะครับในเกมก่อนหน้านี้ก็เคยมีการ์ดอยู่นะครับสไตล์ของเขาเนี่ยจะเป็นตัววิ่งหลอกนะ dummy runner แล้วก็เป็น deep lying forward นะพี่โคต้องเลือกอะถ้าจะเอานักเตะแมนยูในแพ็คสักหนึ่งแพ็คอะครับผมต้องเลือกอะว่าจะเป็นเซิร์กซี่ตัวนี้หรือว่าคนคนนี้ครับผมมาถึงก็เจ็บเลยฮะ <laughs> เลนี่โยโรครับผมเซนเตอร์แบ็กตัวใหม่ ดาวรุ่งนะครับวัย สิบแปด ปีสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรนะครับผมตอนนี้เจ็บอยู่นะย้ายจากเลียวนะครับผมมาแมนยูด้วยค่าตัวถึง หกสิบสอง ล้านยูโรเลยนะในเกมตอนนี้ถ้าเป็นการ์ดพิเศษเคยมีการ์ดไฮไลท์อยู่หนึ่งการ์ดนะครับถ้าสมมุติว่าเอาตัวแมนยูมาเนี่ยก็อาจจะเป็นโยโรหรือเซ็กซี่สักตัวหนึ่งนะครับในการที่จะเอามาอยู่ในแพ็คดราก้อนบอลนะเนาะเช่นเดียวกับคนนี้ครับผมขอปิดท้ายด้วยคนนี้แล้วกันนะครับคิเลียนเอ็มบัปเป้ย้ายจากปารีสแซงต์แชร์แมงมาเรอัลมาดริดนะครับผมด้วย free transfer นะครับแบบย้ายฟรีหมดสัญญานะครับผมก็ถ้าเกิดพี่โคแกเลือกที่จะเอาตัวมาดริดมาจริงๆก็จะมีย้ายเข้าอย่างเฮนดิกใช่ป่ะแล้วก็เอ็มบัปเป้นะครับก็ไม่รู้ว่าพี่โคจะเลือกใครนะครับแต่คงไม่ได้มาทั้งสองตัวนะครับหลายคนน่าจะเชียร์เฮนดิกมากกว่าเพราะว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยมีเยอะมากในเกมนะมีการ์ดเยอะมากจริงๆนับไม่ถ้วนแล้วนะตอนนี้นะการ์ดเป้นะครับผมเออถ้าเลือกได้เนี่ยก็คงอยากเห็นเฮนดิกเหมือนกันนะครับผมเจ้าหนูเฮนดิกนะมากกว่าเอ็มบัปเป้นะครับเอ็มบัปเป้เนี่ยก็มาอีกอ่ะใช่ป่ะก็นี่เป็นเพียงการจับตานะครับสำหรับแพ็คดราก้อนบอลที่จะมาในวันพรุ่งนี้นะครับถ้าคอนเซปต์จะเป็น New Transfer หรือว่าแพ็คการย้ายทีมนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับพี่โคนะครับว่าจะเป็นคอนเซปต์นี้หรือเปล่านะครับคือคอนเซปต์การย้ายทีมของนักเตะใหม่ๆหรือว่าจะยังคงคอนเซปต์การ์ดทีมชาติอยู่เหรอเออก็มันมันไม่มีใครรู้นะครับหรืออาจจะเป็นคอนเซปต์แบบแพ็ควนอาจจะเอาแบบทำเซอร์ไพรส์เลยนะครับเอาแพ็คดราก้อนบอลแพ็คเก่าวนมาให้แลกนี่โอ้โหนี่โคตรเซอร์ไพรส์เลยนะอันนี้โคตรจุกนะ <laughs> โคตรจุกเลยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับพี่โคเลยนะว่าคอนเซปต์พรุ่งนี้แพ็คดราก้อนบอลแพ็คไหนนะครับผมจะเป็นนักเตะที่ย้ายทีมใหม่หรือไม่นะครับถ้าใช่นะครับก็มันต้องมีบ้างละที่ผมยกตัวอย่างมาให้ดูนะสำหรับนักเตะที่ย้ายทีมแพ็คเก่ามันจะมีหกตัวเนาะมันน้อยเกินไปนะครับผมคิดว่าน่าจะมีสักประมาณแปดตัวนะครับในแพ็คย้ายทีมดราก้อนบอลนี้แต่ว่าอย่าคาดหวังเยอะบอกเลยอย่าคาดหวังเยอะนะครับพักหลังเนี่ยแพ็คดราก้อนบอลเนี่ยเป็นการไฮไลท์เนี่ยหนึ่งไม่มี booster นะครับแล้วก็ค่าพลังสเกลค่าพลังไม่สูงมันเหมาะสำหรับสายทำ full team มากกว่าที่จะเป็นสายที่แบบเอาไปเล่นจริงจังนะครับแต่จริงๆไม่แน่นะพรุ่งนี้อาจจะมี booster ก็ได้นะแพ็คเนี้ยเอออาจจะฉีกแนวนะครับผมอะไรก็จะเกิดขึ้นได้ขึ้นอยู่กับพี่โคเลยนะครับโอเคนะครับก็เป็นแค่การจับตาดูนะครับว่าจะเป็นแบบนี้หรือไม่อย่างไรหรือมากี่ตัวนะครับผมเออเอาให้เราแบบคาดหวังเล็กๆกันไว้แค่นั้นเองนะสำหรับสาย full team นะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับส่วนพรุ่งนี้จะมีกิจกรรมใหม่อื่นๆหรือแพ็คใหม่อื่นๆนอกเหนือจากสิ่งที่ผมพูดไปในคลิปนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันตอนกลางวันอีกทีหนึ่งก่อนเกมเปิดนะครับไปแล้วครับทุกคนสวัสดีครับใครรอตัวไหนอยู่คอมเมนต์บอกด้วยนะครับอยากให้คนไหนมาบ้างที่ผมพูดถึงคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ